สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ผมจะพานักเรียนมาพบกับ Optical Illusion นะครับ หรือที่ในภาษาไทยเรารู้จักกันในชื่อของภาพลวงตานั่นเอง โดยภาพลวงตาชุดแรกที่ผมจะให้นักเรียนดูเนี่ย เป็นชุดนี้ครับ ภาพลวงตาชุดนี้ประกอบด้วยกระดาษที่ผมทำการเคลือบไว้ทั้งหมดสองแผ่น โดยกระดาษแผ่นแรกเนี่ย ผมจะสมมติว่ามันคือแมวเนาะ ส่วนกระดาษแผ่นที่สองเนี่ย มีลักษณะเป็นเส้นตรงสีดำต่อกันเป็นทอดๆไปเรื่อยๆ โดยตรงกลางของระหว่างเส้นตรงต่างๆเนี่ยจะมีช่องว่างเล็กๆอยู่เห็นไหมครับ ทีเนี้ยผมจะสมมติว่าแมวตัวเนี้ยมันเคลื่อนไหวได้นะ โดยการนำกระดาษแผ่นที่เป็นเส้นสีดำเนี่ยมาทับไว้บนกระดาษที่ผมสมมติว่าเป็นแมว แล้วก็เลื่อนแบบนี้ครับ ดูให้ดีนะ เห็นไหมครับว่ามันขยับได้ ต่อไปเป็นภาพลวงตาอีกชุดหนึ่งที่ผมให้นักเรียนดูนะ ภาพลวงตาชุดนี้ประกอบด้วยกระดาษสองแผ่นเช่นกัน โดยกระดาษแผ่นแรกเนี่ยเป็นกระดาษสีธรรมดา กระดาษแผ่นที่สองเนี่ยเป็นตาราง โดยระหว่างช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสต่างๆเนี่ยจะมีวงกลมสีขาวอยู่ ซึ่งตอนนี้บางคนอาจจะเห็นว่ามันกระพริบได้แล้วเนาะอ่ะเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ย ผมจะนำตารางเนี่ยมาวางไว้บนกระดาษสี ตอนนี้จะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับว่ามันกระพริบได้ ซึ่งที่จริงเนี่ยจุดสีขาวเนี่ยไม่ได้กระพริบเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือสมองเราเนี่ยถูกภาพลวงตาเนี่ยหลอกเอาเนาะ เนื่องจากสมอง กับตาเนี่ย ต้องทำงานประสานกัน แต่ในบางครั้งเนี่ย สมองก็ไม่ได้ประมวลผลถูกต้องเสมอไป ทีนี้ เรา ลองเปลี่ยนสีกระดาษบ้างเป็นสีชมพู เป็นยังไง จุดสีที่กระพริบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยเห็นไหมครับ ต่อไป ลองเปลี่ยนสีกระดาษอีก กระดาษสีม่วงเนาะ อันนี้บางคนอาจจะเห็นเป็น สีน้ำเงิน เพราะว่า มือถือผมเนี่ยเห็นเป็นสีน้ำเงิน อ่ะ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันเป็นสีม่วงนิดหน่อย เห็นไหม เห็นม่วงๆไหม เป็นไงครับ เห็นกระพริบไหม นี่เห็นไหม สีม่วง ไม่ใช่น้ำเงินเนาะ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นสีม่วง อ่า ต่อไปสีฟ้า เห็นไหมครับ จุดสีที่กระพริบเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามสีของกระดาษเนาะ ต่อไป สีเขียว ต่อไป อันดับสุดท้ายครับ ห้าสีรวมกัน เห็นความแตกต่างไหมครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ